เย็นเนี่ยจะรู้สึกเย็นหนังศีรษะทำให้เนื้อครีมเข้มข้นซึมเร็วบำรุงลึกหนึ่งนาที ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ Mink Kikujungna สำหรับวันนี้นะคะ มิงจะมารีวิว เจ้าเคราตินตัวนี้นะคะ เป็นหมวกมาร์กผมนั่นเอง Modern Keratin Hair and Scalp Cooling Hair Mask นะคะ เดี๋ยวมิงจะขึ้นตรงด้านล่างนี้เอาไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ตั้งใจซื้อเลยนะจ๊ะทุกคน
A few moments later.
พอดีว่าไปซื้อของที่โลตัส
เออเจ้าตัวเนี้ยหกสิบห้าบาทก็เป็นแบบเคราตินมาร์กใหญ่เราก็จะเห็นแบบพวกมาร์กหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นสูตรเย็นเขาจะมีสูตรร้อนกับสูตรเย็นนะคะ ทุกคนทีนี้มินก็ลองซื้อสูตรเย็นมาใช้นะ คุณสมบัติเจ้าตัวนี้ก็คือเขาช่วยฟื้นฟู ผมแห้งเสียจากแสงแดดและมลภาวะขาดการบำรุงให้กลับมานุ่มลื่นเงางามมีน้ำหนักนั่นเอง
เหมือนผิวเราเนี่ยแหละที่แบบไปตากแดดมาผมแล้วก็โดนแดดมามลภาวะมาบำรุงผมนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบผมตัวเองอะแข็งแรงอยู่แล้วอะค่ะทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่วันนี้เราจะมาใส่ใจกันไอมิงก็จะต้องรีบมามาร์กผมแล้วก็รีบไปล้างแล้วก็ต้องไปนอนดูซีรีส์อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องมามารีบมาให้ดูเดี๋ยวเราจะรีบทำให้ดูมีภารกิจก็คือไปดูซีรีส์ตอนนี้ติดซีรีส์เรื่อง Start Up อยู่นะคะทุกคนคือเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ให้มากกว่าการบำรุงทั่วไปด้วยทรีทเมนต์เซรั่มเข้มข้นภายในหมวกเลยนะเขาบอกมาด้านหลังนะว่าสกัดเข้มข้นพิเศษจากคุณค่าบำรุงธรรมชาติเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยส่วนผสมของ rosemary oil นะคะกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อะโลเวล่า เดี๋ยวมิงจะเอาด้านหลังให้ดูนะเพราะว่าแบบว่าช่วงนี้แบบเราสายตาแบบมองไม่ค่อยเห็นแบบนอนดึกหรือว่าดูหนังเยอะเกินไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็มีพวกเคราติน olive oil argan oil แล้วก็คาโมไมล์นะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคว่าเป็นสูตรเย็นเข้มข้นนะคะเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดีกว่านะเขาเคลมมาว่าใช้ง่ายสะดวก ไม่เลอะเพียงคลุมหมวกมาก็ บำรุงผมสูตรเย็นเนี่ยจะรู้สึกเย็นหนังศีรษะทำให้เนื้อครีมเข้มข้นซึมเร็วบำรุงลึกหนึ่งนาทีไม่พูดเยอะแล้วเรามาแกะใช้กันเลย
A few moments later.
แกะก่อนนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็จะมีลักษณะนี่ใส่มาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือขั้นตอนแรกอะทุกคนเวลาสระผมมาก็ต้องเช็ดผมให้หมาดๆแบบนี้นะมันก็ยังไม่ได้แห้งซะทีเดียวมันก็จะหมาดๆนะ มันก็จะเหมือนถุงเลยเนาะ ดูอย่างเงี้ย จะให้ดูนี่ก่อนเขาจะมีแบบอะไรเขียวๆเนี่ยเหมือนเป็นเซรั่มอยู่ข้างใน มิงว่าน่าจะใส่ไปอย่างนี้นะ
ขอแอบดูด้านหลังนิดนึง แอบจำไม่ได้
ก็รวบผมข้างหลังขึ้นไปด้วยนะคะทุกคน
ว่าจะมีความเย็นแบบโหเย็นมาถึงจมูกเลยอะกลิ่นหอมมากอะ ก็เก็บข้างหลังให้เรียบร้อยนะทุกคน ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายอยู่นะ แล้วก็รวบ คือเขาจะมีเซรั่มอยู่ในเนี้ย ขั้นตอนที่หนึ่งนะ วิธีทำก็คือหลังสระผมนะ หลังสระผมมาเราก็เช็ดหัวให้มันหมาด พอเช็ดหัวให้มันหมาดใช่ไหมเราก็แบบว่าเอาดึงหนังสติ๊กที่มิ้งดึงเมื่อกี้ผมเข้ามาในนี้ให้หมดใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็แนะนำนะ จากขั้นตอนที่สามเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ขั้นตอนที่สามตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าให้นวดเบาๆเพื่อให้หนังศีรษะซึมเข้าสู่เส้นผม แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวก็ขอนวดก่อน คือการมาร์กผมแบบเนี้ยเราต้องไปทำการล้างด้วยนะ มันไม่ใช่เหมือนแบบเหมือนมาร์กหน้า คือที่มาร์กแล้วแบบไม่ต้องล้างหน้า แต่คือขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็คือพอเรามาร์กครบห้าถึงสิบห้านาทีนะ ก็ถอดไอ้เจ้าหมวกเนี่ยออกแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆขอมาบอกว่าให้ทำรีวิวก็มินก็ยังไม่ได้แบบมีเวลาจังหวะหยิบมาทำรีวิวให้สักทีประมาณสิบห้านาทีนะ แต่เขาเคลมว่าผมหอม ผมหอมห้าวันอะแล้วก็เดี๋ยว ก็จะเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่งว่าผมเขาหอมถึงห้าวันเลยไหมทำก่อนนอนนะทุกคน รอยครบสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวมินจะไปล้าง ล้างผมแล้วก็จะมาให้ดูกันว่าเสร็จแล้วมันแบบมีกลิ่นติดอยู่หอมมากแค่ไหน แต่ตอนนี้คือมันหอมจริงๆแล้วแบบมันรู้สึกแบบเย็นทั่วหนังศีรษะไปหมดเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมา
ไปใส่ ผ้าคลุมอาบน้ำด้วยนะ เดี๋ยวแบบว่ามันเปื้อน การแบบว่าทำคลิปแล้วก็มา เดินเข้าเดินออกมันจะแบบรู้สึกเปียกๆนิดนึงก็ต้องใส่ผ้าคลุมหน่อย
โหเย็นหนาวแบบเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลยค่ะทุกคน เราแบบไปล้างน้ำนะ สัญลักษณ์เป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยนะ เหมือนเหมือนล้างด้วยแบบน้ำเย็นแบบที่ ที่มีน้ำแข็งอยู่ในน้ำอะเออแบบประมาณนั้นนะทุกคน อารมณ์แบบเย็นๆแบบประมาณนั้น เราก็ไปเป่าผมมาแห้งมันหมาดแล้วนะคะทุกคน ก็เรารู้สึกว่าหนังศีรษะคือเย็นมากๆเลยอะแล้วแบบเหมือนแบบผมก็ดูแบบเห็นไหม ดูแบบเงางามสวยมาก แต่ปกติอะผมมิ้งอะไม่ต้องแบบทำอะไรมาก คือมันก็ แข็งแรงอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยคือแบบ เออ เราอยากมาบำรุงให้น้องเขาหน่อยก็ เราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเย็นหัวแบบเย็นสบายมากๆ คือแบบใครอากาศร้อนๆนะ คือซื้อตัวเนี้ยมามามาร์กนะ บอกเลยว่าหายร้อนแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรร้อน ซึ่งสูตรร้อนเนี่ยก็สำหรับแบบเหมือนแบบคนที่ทำผมแบบดัดยืดทำสีผมอะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะใช้สูตรนั้นดีกว่าเนาะบำรุงผมสูตรเย็นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องเหมือนมลภาวะเวลาเราออกไปเจอฝุ่น เจอมลภาวะต่างๆ การบำรุงหลุดร่วงบ่อย จะตอบโจทย์ที่สุดเลย ผมให้เงางาม เนี่ยอะให้ดูผมเองเลยเห็นไหม นี่ก็ยังไม่ได้แห้งมากนะก็นี่เป่ามาแล้วก็แบบเห็นปะสวยอยู่นะ อืม จัด Modern Hair Guru ลองไป search ดูในพวก Shopee ถ้าใครแบบไปโลตัสบ่อยๆอ่ะ อยู่ใกล้บ้านอ่ะ ก็ซื้อใน shelf ของมุมแบบผลิตภัณฑ์เส้นผมอะไรแบบเนี้ยเขาจะอยู่บริเวณนั้นแหละ คือมิงก็ไม่ได้ตั้งใจแต่มิงไปเห็นไง แล้วก็เลยแบบอยากลอง ก็ซื้อมาลองกันนะ แล้วก็อันเนี้ยมิงก็รีวิวให้พี่ที่ขอมา ก็รีวิวให้แล้วให้ผ่านไหมให้ผ่านนะ ชอบตอนที่แบบว่า คือมิงอยากได้อารมณ์เหมือนแบบแบบมาร์กหน้าแล้วไม่ต้องล้างอะไรอย่างเงี้ยแอบขี้เกียจนิดๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเหมือนแบบเราก็ต้องไปล้างออกอะคือเซรั่มเขาจะค่อนข้างเข้มข้นมีความแบบ คือมันก็ไม่ได้เหนียวเท่าไหร่อะคือแบบพอเรามาร์กไปอะเขาก็จะซึมไปอยู่ในหนังศีรษะเส้นผมเราเลยนะ จากหมวกที่มิ้ง เอ่อให้ดูได้ว่าคือเขาซึมไปหมดหมวกนั้นเลย คลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนี้ให้มิงกันด้วยนะคะ